สวัสดี อี พี ที่สี่นะครับผม เตรียมออกเดินทางครับ
ไปนักท่องเที่ยว ลุยต่อ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้พวกเราก็ กำลังจะเดินทางนะครับ ไปต่อ จากโอซาก้านะครับ เพื่อจะไปที่ฟูจินะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ ฟูจิแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะ ไปดูซิว่า ฟูจิซังใส่หมวกถึงไหนแล้ว โอเคครับผม ลุย
การเดินทางของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็เหมือนเคยนะครับ ใช้ เจ อาร์ Pass เป็นหลักนะครับผม
เดี๋ยวต้องไปต่อหลายสายเลยครับ เพื่อจะไปฟูจิ เดี๋ยวกำลัง ดูอยู่ว่าจะไปต่อ ตรงไหนบ้างนะ
ตอนนี้คุณไกด์ของเราก็กำลังวางแผนในการเดินทางนะครับ ดูซิว่าจะหลงหรือไม่
ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนรถอีกหนึ่งสายแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยนรถประมาณสามสี่สายอ่ะ กว่าจะถึงฟูจิอ่ะ ค่อนข้าง ยาวนาน แล้วก็งงๆหน่อยนะครับ ก็ดูอยู่ว่า หลงไปแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวคงถึง
ก็จากรถไฟธรรมดานะครับ ตอนนี้เราก็มาจองตั๋วชินคันเซ็นนะครับ ก็จะนั่งกันไปอีกหนึ่งต่อนะครับ นั่งกันยาวๆเลยรอบนี้
ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนชินคันเซ็นแล้วนะครับ เป็นขบวนที่สามแล้วที่มาเปลี่ยนสายกันนะครับ จากโอซาก้า ไปชินโยโกฮาม่านะครับผมนะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งอ่ะ แล้วเราก็จะไปนั่งรถบัสต่อเพื่อจะเข้าไปที่พักนะครับ แล้วก็จะไปเริ่มลุยเที่ยวกันเลย ก็ อีกประมาณสามชั่วโมงอ่ะไม่ไม่เกินเนี้ยถึงฟูจินะครับผม
พอขึ้นมาแล้วก็ต้องมาสำรวจรถไฟกันหน่อยนะครับ วันนี้มาสำรวจห้องน้ำกันนิดนึง
ห้องน้ำก็คือเหมือนในเครื่องบินเลยครับ ห้องน้ำบน รถไฟชินคันเซ็น
หิวแล้วก็มาลองท้องกันด้วยซูชินะครับ จัดไปแบบเต็มๆนะครับ หกคำคนเดียวไม่แบ่งใครนะครับ ก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ อากาศค่อนข้างดีนะครับวันนี้แจ่มใสครับ
ข้างหลังเราคือภูเขาไฟฟูจินะครับ แต่ว่าเมฆบังหมดเลย เมฆบังหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวฟ้าเปิดอาจจะเห็น
ที่เห็นลิบๆตรงนู้นนะครับ นั่นคือภูเขาไฟฟูจินะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงนะครับ ชินโยโกฮาม่านะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็มาขึ้นรถไฟกันต่อนะครับ เพื่อจะเดินทางไปที่พักนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ พอเริ่มงงๆเราก็ถามคนพื้นที่เอานะครับ คนที่นี่ก็อัธยาศัยดีนะครับ เวลาถามหรือปรึกษาเส้นทางเขาก็อธิบายอย่างชัดเจนนะครับ ก็ยังไม่ถึงที่พักสักทีนะครับ เดินทางค่อนข้างนานเลย ที่เห็นบัตรนี้นะครับ เขาจะไม่ร่วมกับ เจ อาร์ Pass นะครับผม อันนี้ต้องเสียตังค์ต่างหากนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีคาวาฟูจิโกะนะครับ มาถึงก็มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ จะมืดเร็วหน่อย แล้วก็เดินทางมาถึงที่พักนะครับ ที่พักในวันนี้ของเราสองคนก็คือเป็นที่พักแบบโฮสเทลนะครับ พี่เจ้าของนะครับก็มาอธิบายนะครับ คีย์การ์ดรหัสต่างๆนะครับ ห้องน้ำห้องครัวอยู่ทางไหนนะครับ ห้องนอนอยู่ตรงไหน วันนี้พวกเราก็เดินทางมาทั้งวันเลยเหนื่อยมากๆนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอตัวไปนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาลุยเที่ยวกันแต่เช้าเลยนะครับ Good morning นะครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้ากันนะครับ เช้านี้ก็มาเติมพลังกันก่อน เพราะว่าพวกเราจะเที่ยวให้ทั่วคาวาฟูจิโกะเลยนะครับ วันนี้มีแผนเที่ยวทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย จะเก็บบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวจากทางห้องพักของเรานะครับผมก็สวยสดงดงามนะครับ เป็นวิวที่ได้ดูฟูจิแบบใกล้ๆเลยนะครับผม
Say hi ครับ ยามเช้าที่ ฟูจิซังนะครับผม เสียดายครับ ฟูจิซังยัง ไม่ใส่หมวกอะแบบลางๆนะบางปีนะครับ ช่วงพฤศจิกายนบางทีใส่หมวกมาถึงด้านล่างแล้วนะครับนะก็แล้วแต่ปีเนาะนะปีนี้อาจจะ หิมะตกช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะคราวที่แล้วที่มาก็ถือว่าผมเห็นแล้วนะครับ มาตรงนี้ก็ถ้าถ้าใส่หมวกน้องจะสวยมากนะครับตรงนี้ อากาศดีครับ ตอนนี้ประมาณ สี่ องศาครับผม
ก็เก็บบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ห้องพักของเรานะครับ ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับผม วันนี้อากาศแจ่มใสมากนะครับ ท้องฟ้าเปิดนะครับ แล้วก็จิบกาแฟดำกันสักหน่อย เติมพลังงานกันนะครับ แล้วก็พร้อมไปลุยกันนะครับ Let's go นะครับ ไกด์เราชี้แล้ว พร้อมนำเที่ยวนะครับวันนี้
กำลังออกเที่ยวแล้ว ข้างหลังเห็นฟูจิไหม เรากำลังจะไปหา ดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะครับ ที่คาวาฟุกุจิโกะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทะเลสาบกันนะครับผม ไรอากาศดีมากวันนี้
ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้านะครับ แดดดีมากเลย แล้วก็สุดยอดมากนะครับ อากาศเป็นใจนะครับ เมฆไม่เยอะนะครับ แบบนี้ถ่ายรูปสวยแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีคาวาฟูจิโกะนะครับ เราก็มาทำการฝากกระเป๋ากันก่อน จะได้เที่ยวแบบชิลๆไม่หนักมากนะครับนะสาย backpacker นะ แบกมากๆก็ปวดหลังนะครับ ตอนนี้ไกด์ของเราก็นะล็อกกุญแจเรียบร้อยนะครับ
โอเค
พร้อมลุยครับ
ลุย
let's go ก็มาซื้อตั๋วนะครับนะ เป็นตั๋ว one day trip นะครับ ก็คือนั่งรถบัสนะครับ ได้ตลอดเลยนะครับ ทุกสายของเมืองนี้นะครับ เพื่อจะไปเที่ยวได้ทุกที่เลยนะครับนะสำหรับทางที่รถบัสผ่านนะครับ
ตอนนี้เราก็ อยู่บนรถบัสแล้วนะครับ เราซื้อแบบเหมานะครับผมนะรถบัสแบบเหมาก็ไปได้ทั่วคาวาฟูจิโกะเลยนะครับ ไปได้รอบเลย ก็เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับนะเพราะว่าวันนี้นั่งฟรีแล้วหนึ่งวัน ไปลุยกันครับ
วันนี้พวกเราก็วางแผนจะไปให้ได้ทั่วคาวาฟูจิโกะเลยนะครับ นั่งรถชมแล้วก็แวะตามจุดต่างๆที่ต้องถ่ายรูปกันนะครับ สวยจริงๆครับเมืองนี้นะครับ เป็นเมืองที่สงบเรียบง่ายนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับ ถึงที่แรกที่เราจะมาถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ช่วงที่เรามาเนี่ยก็เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเฉดสี สวยงามมากนะครับ ให้บรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบายมากนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะหนาวมากเลย เพราะอากาศตอนนี้เลขตัวเดียวนะครับผม นะ ทั้งคนพื้นที่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ออกมาชื่นชมความงามของบรรยากาศต้นไม้นะครับ ใบไม้เปลี่ยนสีกันเยอะมากเลย แล้วก็สวยจริงๆครับ อากาศดีฟ้าเปิดถ่ายรูปสวยสุดยอดเลยครับ อากาศแบบนี้เป็นใจมากๆ พวกเราก็เดินกันเพลินเลยนะครับ ชื่นชมความงามของเมืองนี้นะครับ เป็นเมืองที่ชอบมากๆเลย จริงๆแล้วนะครับ คาวาฟูจิโกะเนี่ย ผมน่าจะชอบที่สุดเลยนะครับ สำหรับประเทศญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็มันมีเสน่ห์ทุกอย่างนะครับนะ ทั้งภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็บรรยากาศทะเลสาบ แล้วก็ผู้คนนะครับ ธรรมชาติรอบด้านทุกอย่าง สวยไปหมดนะครับ บอกไม่ถูกนะครับนะ ต้องลองมาสัมผัสนะครับเพื่อนๆ
ทะเลสาบ ฮาวาฟูจิโกะครับ
นี่ขนาดแค่ที่แรกนะครับ พวกเราก็เดินเล่นกันเพลินเลยทีเดียว เสร็จแล้วก็มานั่งรถบัสต่อนะครับ เพื่อจะเดินทางไปอีกหนึ่งที่ที่สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ที่นี่ก็จะดีตรงที่มีคาเฟ่ให้นั่งด้วยนะครับ ของขึ้นชื่อก็คือไอศครีมนั่นเองนะครับ นะ มีแลนด์มาร์คเป็นไอศครีมเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็จะมีจัดสวนต่างๆนะครับนะ แต่ดอกไม้ตอนนี้ก็เหี่ยวแห้งไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ ส่วนต้นไม้ใบหญ้านะครับ ก็จะมีเฉดสีที่ให้โทนเย็นนะครับ สบายตามากๆเลย เราก็จะเห็นนกเป็ดน้ำด้วยนะครับ แหมผมนึกถึงสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับนะ คล้ายๆกันเลย นี่มันสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียชัดๆนะครับ เมืองนี้สวยสดงดงามมากๆนะครับ เสร็จแล้วพวกเราก็มานั่งรถบัสกันต่อแล้วนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวกันอีกหลายๆที่เลยนะครับ ที่ที่เราจะไปก็มันสวยไม่แพ้กันนะครับนะ มันมีเสน่ห์มากๆนะครับนะ ดูเฉดสีนะครับ มีสีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะครับ แล้วก็มีสีออกน้ำตาลไม่ไหม้ คือมันให้บรรยากาศที่แบบว่า นะ มันมองแล้วมันสบายตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนั่งเคเบิลคาร์ขึ้นไปนะครับ
ขึ้นไหมไม่ขึ้นดีกว่าเนาะไปที่อื่น ไปที่อื่นต่อเพราะว่าขึ้นแมงบนนะครับมันก็เป็น ดูวิวเหมือนกัน เดี๋ยวเราเมื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวไป สถานีต่อไปดีกว่า ไป
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยพระอาทิตย์ตกเร็วมากนะครับ ซึ่งกลางวันนี่จะน้อยมากๆเลยนะครับ ที่นี่ประมาณห้าโมงเย็นนี่คือมืดแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีเวลาเที่ยวอีกแค่ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ ก็เลยเลือกที่จะมานั่งรถเล่นกันนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นการนั่งรถเล่นแล้วนะครับ วันนี้ เวลาเหลืออีกประมาณสองชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วเราก็จะนั่งรถวนให้ทั่วเลย แล้วก็ดูวิวกันไป ครับสวยมาก สวยนะสู้สวิตเซอร์แลนด์ได้เลย สวยดีสวยดี
หนึ่งวันวันนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ แต่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาคาวาฟูจิโกะในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ เป็นเมืองที่ผมรักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาใหม่นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ฟูจิซัง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งวันนะครับที่ฟูจินะครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวรอบเมืองเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ สวยงามเนาะแต่เสียดายอย่างเดียวนะครับฟูจิซังเพิ่งจะเริ่มใส่หมวก มันก็ไม่เป็นไรเพราะรอบที่แล้วเราเห็นไปแล้วนะครับหมวกอันนี้ก็มาเป็นอีก feel หนึ่งตรงเป็น feel แบบว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่เสียดายอีกนิดเดียวน่าจะถ้าเรามาช้ากว่านี้อีกสักประมาณสองอาทิตย์น่าจะได้เห็นเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะมาเที่ยวที่นี่ใหม่เพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆที่ชอบมากๆเลยนะครับนะสวยมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ